คุณครูสุจรี วัฒนชนสรณ์ ครูชำนาญการพิเศษ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย เกิดเมื่อวันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหก วุฒิการศึกษา ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช บรรจุเข้ารับราชการครูเมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด โรงเรียนสาหร่ายวิทยาคม อำเภอชุมพวง จังหวัดนครราชสีมา และได้ย้ายมาที่โรงเรียน Pakchong อำเภอ Pakchong จังหวัดนครราชสีมา อายุราชการ สี่สิบ ปี ห้า เดือน คติประจำใจ มีสติกับทุกเรื่องแล้วมันจะผ่านไปได้ คุณครูเพ็ญแข กิจเจริญปัญญา ครูชำนาญการพิเศษ กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ เกิดเมื่อวันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยเจ็ด วุฒิการศึกษา นาฏศิลป์ชั้นสูง เอกดนตรีไทย โทนาฏศิลป์ วิทยาลัยนาฏศิลป์เชียงใหม่ ครุศาสตร์บัณฑิต เอกดนตรีศึกษา วิทยาลัยครูนครราชสีมา ประวัติการรับราชการ บรรจุเข้ารับราชการครูเมื่อวันที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า โรงเรียน Pakchong อำเภอ Pakchong จังหวัดนครราชสีมา อายุราชการ สามสิบแปด ปี สาม เดือน ยี่สิบเก้า วัน คติประจำใจ ถ้าวันนี้ยังทำไม่สำเร็จไม่เป็นไร ขอแค่ทำต่อไป อย่าหยุดก็พอ คุณครูศักดา พระอารักษ์ ครูชำนาญการพิเศษ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพัน ห้าร้อยเจ็ด วุฒิการศึกษา ครุศาสตร์บัณฑิต เกียรตินิยม วิทยาลัยครูอุบลราชธานี ประวัติการรับราชการ บรรจุเข้ารับราชการครู ตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม โรงเรียนปากช่อง อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา อายุราชการ สามสิบแปด ปี สอง เดือน ยี่สิบเก้า วัน คติประจำใจ It's my way and it's my life คุณครูแวว บำรุงนา ครูชำนาญการพิเศษ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย เกิดเมื่อวันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยเจ็ด วุฒิการศึกษา การศึกษาบัณฑิต สาขามัธยมศึกษา วิชาเอกภาษาไทย มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช บรรจุเข้ารับราชการครู เมื่อวันที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า โรงเรียนปากช่อง อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา อายุราชการ สามสิบแปด ปี สาม เดือน ยี่สิบเก้า วัน คติประจำใจ ทำทุกอย่างที่เป็นหน้าที่ให้ดีที่สุด คุณครูอุษา วิเชียรณรัตน์ ครูชำนาญการ กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม เกิดเมื่อวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยเจ็ด วุฒิการศึกษา จบการศึกษาระดับปริญญาตรี จากสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้า เจ้าคุณทหารลาดกระบัง บรรจุเข้ารับราชการครูเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบหก โรงเรียนศรีรัตนวิทยา จังหวัดศรีสะเกษ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ย้ายมาโรงเรียนปากช่อง อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา อายุราชการ สามสิบเอ็ด ปี คติประจำใจ คิดดี พูดดี ทำดี และทำวันนี้ให้ดีที่สุด
เทียนเล่มนี้มันทอแสงอ่อน รอเวลาจะดับมอดไป
เป็นโรงเรียนที่ครูอยู่มา เป็นเป็นเด็กก็ได้อยู่ที่นี่ ได้รับความรักความอบอุ่น ได้รับความรู้ เป็นคุณครูก็ได้อยู่ที่นี่นะคะ ซึ่งก็ได้เต็มที่กับอาชีพของความเป็นครู
แต่หัวใจดวงนี้ไม่เคยคิดหวั่น จะ กี่ปีกี่วันไม่เปลี่ยนแปลงไป ยังมั่นคง อุดมการณ์ตราบจนชีวิตหาไม่ เป็นครู ด้วยใจ ที่ภาคภูมิ เรือลำน้อยวันนี้เดินทางมาถึงฝั่ง ส่งเจ้าจนสุดทาง
ครูเรียนจบปุ๊บครูสอบบรรจุได้เลย แล้วก็มีความรู้สึกว่าดีใจมากเลยนะเผอิญว่าครูสอบสอบแล้วก็มีโอกาสมาลงเลือกเลือกลงที่นี่
ไม่เคยเหนื่อยล้าแม้วันเวลาจะสั้นลงไปทุกที หวังเพียงจะไปได้ดีดังตั้งใจ
รู้สึกใจหายทีเดียวนะครับเพราะว่าผูกพันกับทางโรงเรียน Pakchong มาทุกคนนั้นก็จะจุดหมายปลายทางที่ได้เดินทางมาถึงตรงนี้แล้วนะครับก็มีความภาคภูมิใจมีความประทับใจนะครับที่ได้สอนวิชาภาษาไทยให้กับนักเรียน
นาวา ชา แน่นเป็นคณะ ชา
เรือลำน้อยวันนี้เดินทางมาถึงฝั่ง ส่งเจ้าจนสุดทางด้วยแรงกำลังที่มี ไม่เคยเหนื่อยล้า
ไม่ห่วงอะไรเลยเรามีความเก่ง อยู่สามอย่างนี้นะคะผู้บริหารเก่งครูบุคลากรทางการศึกษาเก่งนักเรียนเก่ง
หวังเพียงจะไปได้ดีดังตั้งใจ ในสักวันเทียนเล่มนี้คงสิ้นแสงส่อง เป็นไปตามคันลองชีวิตของความเป็นจริง ทิ้งไว้เพียงความดี ที่ควรค่าชูเชิดยิ่ง เป็นที่พักพิง ยามเหนื่อยท้อใจ ทิ้งไว้เพียงความดี ที่ควรค่าชูเชิดยิ่ง เป็นที่พักพิ ยามเหนื่อยท้อใจ
ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ ทั้งการเรียน การศึกษาต่อแล้วก็อาชีพการงานในอนาคตค่ะ
ทิ้งไว้เพียงความดีที่ควรค่าชูเชิดยิ่ง เป็นที่พักพิง ยามเหนื่อยท้อใจ